วันนี้ ตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บไข่เป็ดกันนะ ไข่เป็ดกับน้องเทม น้องเทมจะเป็นคนพาไปเก็บไข่เป็ดอะเทม
เดี๋ยวหาอะไรแป๊บนึง
โอ้โห เทมไปเก็บไข่เป็ดกันเร็วลูกไป ทำอะไรอะไปเก็บไข่เป็ดกันปะ ทำไมอะไปกับไปเก็บไข่เป็ดกับป๋าหน่อยปะ ได้ไหมครับ อ่ะไปโอเค
เออ
ถือ ไปเก็บไข่เป็ดใส่รองเท้าอ่ะไป
แม่ไป ไปสิ
เทม ต้องเป็นคนนำไปเก็บไข่เป็ดปะโอเคเดินช้าๆเทมคิดว่ามันจะได้เยอะไหมอะครับ
เยอะ
เดี๋ยวรอปะบ้างดิเดินช้าๆเดี๋ยวไข่เป็ดอยู่ตรงไหนแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บไข่เป็ดให้
นี่มาเก็บตรงนี้ก่อนเทม เนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวไข่เป็ดนะครับใครที่รอไข่เป็ดอยู่นะเดี๋ยวจะได้เลยนะกี่ฟองนับด้วยโอ้โหเยอะมากเลย
มันเยอะที่ไหน
เยอะไหม มันมีอีกไหมเฮ้ยแต่ทำอย่างนั้นมันแตกเทมวางช้าๆเรียบร้อยยัง
ไข่แตก เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ไหนตรงไหนไหนมาดูดิ
นี่แบบ
ขูเบลิ่มไข่เบิ่มเลยโอ้ยังไม่แตกลูกอ่ะ เอาเก็บเก็บโอ้โห ตึงตึง อืม ไข่เป็ดมันแอบเลยวางวางเบาๆสิลูกวางเบาๆเออเวลาเราเก็บไข่เป็ดเราต้องวางเบาๆนะ เทมชอบกินไข่เป็ดไหมเดี๋ยวปลาต้มให้เอาไหม เอาไหมโอเค เบาๆนะโอเค อะไรอะทำอะไรอะอย่าไปเคาะมันทำไม เคาะทำไมลูก
ห้า ได้สิบห้า
เท่าไหร่กี่ กี่ลูกนะ
สิบห้า
สิบห้าลูกโอ้
ยังมีอีกนะไม่ใช่แค่นั้น
อืม ตรงไหนอะตามมาตามมาบอกตามมาเร็วเฮ้ยเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
ใครอยากกินไข่เป็ดบ้าง
ใครอยากกินไข่เป็ดบ้าง อ๋อตาเทมีไหมมีไหม
ยังเยอะอยู่
โอ้ยเอาโอ้ยเยอะเลยตรงนี้เยอะๆเลยเราไม่ได้เก็บสองวันแล้วโอ้โหเยอะเลยเยอะไหมเทม
แปด
เอาไข่ไก่บ้างลูกเราก็ต้องเรียงดีๆสิ
เก้า
ว้าว
ยี่
นี่เราต้องเก็บอย่างนี้สิลูกไข่ไข่ไข่
ยี่สิบเอ็ด
แล้วเทมอ่ะ ชอบกินไข่เป็ดหรือไข่ไก่ลูก
โอ้ไข่มันเฮ้ยไข่เป็ดทำไมมันอยู่ใต้ข้างใต้ไข่ไก่อะ
ก็มันไปไข่ไว้หูเยอะอ่ะ
ยี่สิบสอง
เยอะไหม โอ้
ยี่สิบสามแล้วอันนี้อันนี้
ยี่สิบสามเลย
ยี่สิบสาม
เออยี่สิบสามเลย เอาไข่เป็ดด้วยเดี๋ยวเอาไข่เป็ดด้วย
ยี่สิบสี่
เออ
ยี่สิบสี่
เฮ้ยอย่าวางเทมเวลาวางไข่อ่ะต้องวางเบาๆสิลูก
แต่
เทมต้องค่อยๆวางอย่าวางแรงมันก็แตกสิ
เหมือนมีลูก เหมือนมีลูกนึงแตก
ไหนอยู่ไหนแตก
ตรงนี้แตกเปล่า อ๋อเพิ่งไข่
แตก เอาออกมาออกมาไข่แตกเอาออกมา
ตายแล้วแตก
เอาวางไว้วางไว้วางช้าๆเออไปเนี่ยไป เก็บมาเอาเอาไข่เป็ดมาใส่ด้วย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาไข่เป็ดด้วยเอาไข่ไก่ด้วย
ไข่เป็ดเหรอ
เอาไข่ไก่มาด้วย
ไข่ไก่มันไข่เป็ดจัง
วางช้าๆนะ
เอาไปขัดดีเขาแน่
อะไรนะ
เก็บเองไป
ให้ลูกชายเก็บไข่เป็ดมาเรามาเก็บไข่เป็ดกันนะครับ มาเก็บไข่เป็ด โอ้โหลูกชายมาช่วยป้าเก็บไข่ไก่ดิ
แล้ว
มาไข่เป็ดมันซ่อนอยู่ตรงนี้มาช่วยกันเร็ว ช่วยป้าบ้างนี่มาช่วยเลย โอ้ไข่แตกเห็นไหม
โยนทิ้งไป
มันมันเยอะมันทับกันอ่ะ
อันนี้เหรอไข่
อันนี้อย่าเพิ่งโยนทิ้งโยนทิ้งเดี๋ยวป้าไปทำขนม
ให้ไก่เป็ดกินไหม
มันไม่ใช่ลูกนี้นะมันมีอีกลูกที่แตก ไม่ใช่ลูกนี้เดี๋ยวเราไปล้าง เก็บมาเก็บมา มันมีลูกอื่นลูกจับเบาๆเบาๆ มันมีถ้ามันแตกแล้วมันจะจิกกินนะ ได้ไหม
อืมแต่ไม่มีลูกอะไรแตกเลย
มีปะ
ไม่มีเลยลูกไข่แตก
เออไปเราไปละ
ไม่มี
นี่ได้วูที่เยอะอยู่นะ
หรือว่าไอไอ
นี่เก็บมาไข่ ว้าวนี่ได้เยอะอยู่นะคะเต็มตะกร้าเลย มามาใครได้ไข่เป็ด
เฮ้ยอันนี้แตกเลยไม่น่าแตก
ไม่แตกเอาโชว์ดูด้วยว่ามันแตกไหมให้คนดูด้วยว่ามันแตกไหม
แต่มันเปื้อนอ่ะมันเปื้อน
คนดูว่าแตกไหม
แต่มันไม่รู้
อ่ะเก็บสิเธอเป็นคนเก็บสิชลีหลับเหลวน้องสาวไม่ได้มาเก็บเลย
ระเบิดแน่
ระเบิดที่ไหนล่ะเอ้ยอย่าต้องวางอย่างนี้ค่อยๆวาง ไม่เคาะมันทำไมไม่เคาะทีมันแตก
อืม
อืม มีเยอะไหม มีเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะนะโอเคเก็บมาให้ป้าโอ้โหเก็บมาเออ เก็บมาเอาเหลือไว้ลูกนึง เหลือไว้ลูกนึง เหลือไว้ลูกนึงเหลือไว้ลูกนึงเออ หมดยัง
ไก่ด้วย
เฮ้ยจะไปทำเธอจะไข่ไม่ได้
เอ้ยเอ้
เอ๊ พี่เทมจะไม่ไข่ด้วย <laughs> เฮ้ยไข่แตก
ไข่แล้วมีสองลูก
โอ้ ลูกชายนี่สนมากเลยครับมาเก็บไข่
ไข่แล้วมีสองลูก
เฮ้ยมีแล้วเราไปเขาดูดิไหนไข่เป็ดไข่ไก่เยอะเลย ไหนอมเหลือสองโอ้ย เทมไข่มีสองลูก <laughs> อันนี้มาเก็บตรงนี้นี่ไปเห็นไข่เป็ดมันมันแอบมันมันแอบซ่อนไว้ลูกมาดูดิวางช้าๆนี่เนี่ยเนี่ยมาเอามาตะกร้าไป
ไหน เออมันไม่รู้อะไรนะ
ยกตะกร้าหนักไหม โอ้ยหนักไหม
เอาตรงนี้ก่อน
เอาแล้วจะเราจะเอาใส่ยังไงล่ะโอ้โหเทม
เราไปเก็บ
นี่ไงโอ้โหไป นี่ไง
หนักไหม
นี่ไง ดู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 หาดูแล้ว
ที่มันมีแบบนี้
ไข่เป็ดแถวๆนี้นี่ไงนี่นี่ไงมันเป็ดเห็นไหมเห็นเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงไข่เป็ดเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลามันไข่แล้วมันมันกบไว้เห็นไหม
มันจะได้ไม่โดน้
โอ เห็นไหมมีเยอะเลยเห็นไหม ตรงไหนอีกหาดูตรงฟางข้าวลูก มีไหมนี่ตรงนี้ไม่มีเฮ้ยมีกระป๋อมด้วยเชอรี่เทมมีกระป๋อมด้วยกระป๋อมกิ้งก่านี่เห็นไหม เราเจอกิ้งก่ แล้ว พี่กันแล้วพี่กันแล้ว กาเอาไปแล้วเอาไป นี่เรามาเก็บเร็ว เก็บไข่เป็ด นี่ไงไข่
โอ้ไข่แตกไข่แตกไข่แตก
ไม่ใช่นี่มันไข่เร็ว
ไข่แตกวะ
ไหนไข่แตกไม่ใช่ไข่ปลอมอาเทมเก็บไข่
เหลือละวัน
ไปเดี๋ยวนะโอ้กำลัง เฮ้ยไม่ได้แต่ปลาทำไมมันก็แตกสิวางเบาๆเออ เฮ้ยเราได้เยอะยัง เฮ้ยบังเบาๆเทม เออเอาเก็บมาให้หมดเลยตรงนั้นเก็บมาให้หมดเลยทำอะไรทำอะไร เอาเก็บมาให้หมดลูกนั้นเร็วใบนั้นน่ะฟองนั้นน่ะเก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมดสิ เร็วเก็บมาให้หมด เออเบาๆวางเบาๆเออหามา
ไม่เบา
ให้ป้าถือช่วยไหม อ่ามาเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้เก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้อีกนี่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่โห ตรงนี้ตรงนี้ เยอะอยู่
โอ้แมวเจ็บ
เอามาเร็ว
ไก่โอ้ยไก่
เอา
ไก่มันมีสี่ฟองมีสี่
แล้วเมื่อไหร่อ่ะเธอจะ <laughs> ท่าอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไร มาเร็ว ทำอะไร เร็วไก่จะมาจิกไข่แล้ว
ให้จิกไปดิ
ให้มันจิกได้ไงมาเร็ว
มันจิกได้หมดอะมันกินหมดอะ
เออ
ไปไหน
นี่ไงไข่เอาเก็บไข่ไข่ไก่ตรงนี้เร็ว เร็วๆป้าจะพาไปเก็บอีกครั้งนึง เก็บมาอ่า ดีดีอ่ะเก็บไปเก็บมา วางเบาๆลูกวางเบาๆ แล้วเธอทำไมไม่วางไว้เธอไปวางไว้ตรงนั้นทำไม เอ้าไอ้ลูกหมา
ว่าวาง ว่าวางใส่ตะกร้าแล้ว
เฮ้ยจะไปทำอะไรไปนั่งตะกร้าไข่ได้มันก็แตกหมดสิแฮม เอาดิเดี๋ยวเก็บ เอาเหลือไว้ฟองหนึ่งเหลือไว้ฟองหนึ่ง โอเค
มาถึงฟองนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราไปแยกกันเอามาทำไมไม่เอา ไม่เอาฟาง
เอา
เอามาทำไม มันสกปรกเออเราไว้
ไม่ปก
ไม่ปกเออไม่ปกไม่ปกปะ เอาละไว้ไว้ไว้ฟองนึงเออโอเคไหมได้ เอาไว้โอเคหมดเกลี้ยงยัง หมดโอเคได้กี่ฟองประมาณสี่สิบฟองได้เนาะ เอาเออไว้เอาเอาไว้ให้มันไข่อะมาโอเคถือตะกร้ามาอ่ะแล้วตรงถังเนี้ยถังนี้ไปดูยังถังเนี้ย ไม่ใช่อย่าไปมันจะ ขึ้นไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดินี่โอ้ยมีเยอะอีกเลยแทมมีเยอะมีเยอะมีเยอะเข้าไปเข้าไป เข้าไปอีกแล้วแล้วแล้วเข้าไป เออเทมเข้าไปอ่าเข้าไป
ฟาร์มไก่อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ดีเขาบอกดิอารมณ์ไม่ดีได้ไง
ค่ะ มันไม่ดี
เฮ้ยอย่ามองจากกิ้งแตกเทม มันจากกิ้งแตก
มันกินไม่ได้
อืม เร็ว เร็ว แล้วเธอเก็บไข่ยังไงเก็บไข่ใส่ไว้ตะกร้าดิ
แค่นี้
อะไรเฮ้ยอย่าทำงั้นแตกโอ้โหลูกหมาเอ้ย อืม อืม
ไม่พอตะกร้า
ดูดู ไม่พอก็ใส่พอไหมพอไหม
อืม
นี่ไง หมดยังเหลือฟองหนึ่งอ่ะเทไหม เนี่ย แล้วเอาผักให้มันกินเนี่ยผักผักผัก บอกไปแล้วเราซื้อผักมาจากตลาดแน่ ผักสลัดนะเราซื้อมาให้เป็ดนี่ผักออร์แกนิกนะเห็นไหม กินยัง
ก็อยากกินปักฟ้า
เร็วเร็วมามาแล้วมาแล้วโอ้โห
ฟ้าหลบเร็วให้ไก่เป็ดมันกินไปหลบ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 
หลบได้ไงอ่ะหลบนะดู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 เป็ดมากินไหม ไหนเป็ดจะมากินไหม ดูดิดูดิดูดิ
มันเดินมาฟ้าหลบ
ดูมาเดินมายังเอานั่งนั่งดูมันนั่งดูมัน นั่งดูมันเป็ดมากินกาบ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 
ฟ้าขอลองถ่ายเองบ้าง
นะตอนนี้เรา
ลองถ่ายเองบ้างดิ
เรามันมาแอบดูนะว่าเป็ดจะมากินผักป่ะเราแอบดูกันสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าออกไปพี่ไม่ให้เดี๋ยวทำตัวให้เนียนป้าออกไป
เออ ให้ป้าออกไปไหน
ออกไป
เออถ่ายถ้าเทมถืออย่างนั้นก็
เดี๋ยวจะถ่ายให้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ป้านะ ถ่ายเป็ดไข่ไก่ป้าออกมาออกมา ออกมา ออกมาเดี๋ยวเป็ดกลัวให้เดี๋ยวฉันสู้มาเอา
กินไหม มาได้ไข่เป็ดเยอะเลย ไข่เป็ด มาดูไข่เป็ดดิไข่เป็ด มันเยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะไหม ว้าว แล้วเราจะไปทำไงดีทำไปทำไงดี เอ้า ถ่ายตัวเองเหรอ
นี่
สวัสดีครับบอกดิใครอยากซื้อไข่ครับติดต่อเทมมาได้พูดดิ
ใครเดี๋ยวดูเป็ดมากินอาหาร โอ๊ย ป้าไปไปไปเข้าบ้านไปก่อน
เข้าบ้านนี่ไง
ฉันจะแอบตรงนี้แอบถ่าย
เอาไข่เป็ดล่ะ มาบ๊ายบายเก็บ
จับกลับใส่บ้านไง
มาป้าจะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเก็บไข่เป็ดได้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยวันนี้ไม่ได้เก็บสองวันพรุ่งนี้ใครสั่งไข่เป็ดไข่ไก่ไว้รอรับได้เลยนะครับบ๊ายบาย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราแอบส่องถ่ายไอเป็ดอะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดอะกินจะกินไหมไปดูกันก่อน โอ้ยซูมผิดผิด ไปซูมนู่น มันจะกินไหม มายังมาแล้ว มันกินอาหารไก่ปะ มันกินอาหาร ไหม มันไม่กินรูไก่ดิ มันไม่รู้แต่แบบ ไม่รู้ว่ามันจะกินเปล่านั่นน่ะ ใช่ไหม เฮ้ยไกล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  มันไปกินแล้ว ตัวนี้เข้าไปได้
มันกินนะมันกินนะไปดูดิผลงานมันกินผักไหม
น่าจะเข้าได้แต่ว่า เป็ดอ่ะมันจะกลัวมันจะไม่กินแต่ไก่จะกินอย่างเดียวเพราะมันก็ออกไปให้ขวดลองถ่ายมัน
รอ เออ
แป๊บ
เทมอย่าสั่น เขย่าไปเขย่ามาดิกล้องมันก็ไม่นิ่งสิลูก มันกินไหม
ซูมก่อนซูม
ไปซูมดูดิเข้าไปดูใกล้แล้วมันกินผักไหม
กิน เฮ้ยมากันเป็นฝูงเลย
ไหนมาดูดิ ไก่กินหรือเป็ดกิน
ไก่กินเป็ดมันกลัวคนดูดิ ส่วนไก่ ไม่สนมันคืออะไรไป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 
เทมอย่าเขย่าไปเขย่ามามันก็สั่นนะลูกถ้าเทมเขย่ามันก็สั่นอ่าเอาไว้ไก่มาแล้ว ของป้า มันกินแต่ผักเทมมาดูดิมาดูมาดูไก่มันกินผักแล้วมาดูมาดู
ไก่มันรอด
มันกินต้นกล้วยด้วยมาถ่ายเนี่ยมาถ่ายเนี่ย
ไข่ไข่ไก่กินต้นกล้วยก่อน
นี่มาดูดิมาดูดิ ถ่ายมันกินต้นกล้วยไหมมันกินไหมซูมเข้าไปดูเดี๋ยวมันติด
กินจริงนะ
กินจริงป่ะ
จริง
เฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นเหรอต้นกล้วย ไอ้ป้าให้อาหารมันไม่กินเลยมันกินผักเก่งเว้ยดูดิดูดิดูดิเทมกินผักเก่งไหม ผักสลัดนะเนี่ย โอ้โหเห็นไหม
ไปแย่งมันกินหน่อยดิ
บ้าป้าไม่ใช่ไก่ <laughs> มันกินไปแล้วสกปรก เทมก้ม มันต้องแอบไข่ไว้ตรงไหนแน่ๆเลยเทมเราหาไม่เจอ
ไปไปดูดิ
ฮะ
เดี๋ยวพาไปดู
มานี่มานี่มานี่
ไก่น่าไปไข่ที่ไหนไปปั๊บไปดูกันหน่อย
ตอบไปยัง
ฮะ
ตอบไปยัง
ยัง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไข่ไข่ไว้ตรงไหนบ้างเป็ดด้วยมันน่าจะแอบไว้ตรงนี้นะคนลองดูไหม ถ้าแอบตรงนี้ มีไหม ไม่น่ามี
มีไหม
ขนาดตัวมันยังเข้าไม่ได้
แม่ เฮ้ยใครมาใครมาแม่มาเร็วเร็วเร็ว แม่มาแล้วแม่มาจากทำงานแล้วแม่มาจากทำงานแล้ว แม่มาจากที่ทำงานแล้วถ่ายแม่
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
ดูนดูน
ซูมไหม
เดี๋ยวฟ้าไปหาตัวไข่เป็ดดิ
เส้นโคตรจะเล็กเลย
อะไรอ่ะถ่ายป้าทำไม ดูผลงาน อืมไก่กำลังกินเลย กินผักที่เราให้นะ อืม ดูเป็ด อืมดูไก่เฮ้ยไก่ ไก่กินผัก อืมไก่ไก่อารมณ์ดีนะครับ ผักไก่หมดยังยังไม่หมด ไปดูเป็ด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 อ่าเราถ่ายไปดูเป็ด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 เป็ดไปยังไปยังอืมอ๋อเป็ดทีมาไปไปละ อืมอันนี้แหละเก็บไข่เป็ดเรียบร้อยแล้วเรากลับกันเถอะ เสร็จแล้วเราก็มาแยกไข่กันนะคร
แม่ไปัไหนวะ
บ จากพี่เทมเอ้าแม่ก็กลับมาแล้วดูแม่ดูไข่ที่เราเก็บแล้ว แม่กลับมา
นุ่มมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมแม่
ได้
แม่แยกไข่ให้หน่อยสิ ไข่เป็ดไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ มีเห็ดฟางไหม อ๋อแม่กลับมา
มีอยู่หน่อยนึงเขาบอกว่ามันไม่ค่อยออก
แม่เพิ่งเลิก อะไรนะ
เขาบอกว่ามันไม่ค่อยออกนี่อะไรเนี่ย
เพราะมันเย็นไงอากาศมันเย็น
แยกไข่ต้องหาถุง
ถุงแม่แยกไข่
ใหญ่เลย
ใหญ่ไหม อืม วันนี้เมนูทำอะไร อร่อยไหมแม่ป้าต้มถั่วเขียว ต้มถั่วเขียว
ใส่เกลือ
ก็ใส่ไปแล้วนะใส่ตั้งเยอะ
เค็มเลย
อืมต้มถั่วเขียว ไปให้มิเซ่ไหมมิเซ่ชอบ ที่นี่เขาชอบต้มถั่วเขียว
หรอ
เออ นะเราได้ไข่เท่าไหร่
นัชชาเขาไปประกวดที่เซ็นทรัลเก่งนะ
ไข่นะ
นัชชา
อ๋อเหรอ
ประกวด
นู่นนู่นมีไข่ไก่อยู่นู่นของ
แม่เล่นฉันหน่อย
อืม
หืม
เล่นอีกแล้ว
เล่นอีกนะ ทำไมนี่ไอ้ลูกชายตัวแสบเนี่ยไอ้ลูกชายตัวแสบเนี่ย
ให้ไฟ
ให้ไฟ
อืมเอาไปตั้งให้แม่ให้แม่ทำดิ
อืม ถ้าแม่ทำอะไร นู่นแม่เขากำลังเก็บไข่ใส่ถุงอยู่แพ็คไข่ใส่ถุง
สามสิบสามสิบฟองใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่แม่กี่ฟองละ
อ่าช่วยแม่ดิเทพก็ช่วยแม่แพ็คของสิลูก
สิบห้า เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เจ็ด แปดสิบเก้า
เดี๋ยวเหอะแม่ลืมหมดแล้วอย่างเงี้ยลืมหมดแล้ว
สองสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
สี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ลูกชายท่านนะเนี่ย
แปดค่อยๆยี่สิบเก้า
สิบเก้าสามสิบ
สามสิบค่อย
นี่คือช่วยแม่แพ็คไข่ใช่ไหม
ๆใช่แล้วนี่เอาฟางมาด้วยว่าไม่เอา
ก็เทมาเอาฟางมาด้วยลูกชายเธอบอกว่าเอาฟางมาด้วย
โอ้ยไข่สดๆเลยนะ
ไข่สดๆไหม
เอ็มขอได้ไหมวันที่สิบเจ็ดป้าหนิงเปล่าจะเอาไข่เป็ด
เอาไปดิเอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว เอาไป ไข่เป็ดเหรอเออเอากี่ฟอง เดี๋ยวพรุ่งนี้
สามสิบไง
อ๋อรอ มันก็มีสามสิบฟองพอดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่ก่อนใส่ถุงก่อนลูก
สาม
เออนับให้แม่ ฮะอ่า
สี่ ห้าหก
อืม ลูกชายมาช่วยแพ็คไข่นะครับ
เก้าสิบ
แหวกเลยมะ
โอ้ไข่ใบใหญ่เนาะ โอ้แต่ว่า เสียดายเนาะต่อไปเราก็จะไม่มีไข่เป็ดแล้วเพราะตาไม่ให้เลี้ยงแล้วอ่ะ
สามสิบสี่ สิบห้า หก
ตาบอกว่ามันขี้
เดี๋ยวเขาก็เลี้ยง
เดี๋ยวจะไปแอบซื้อมาอีกสักสิบตัว
เออ
เก้า
อีก เลี้ยงไปเถอะ
บอกว่าเทมเอามากับเชลี
เออบอกหวานแบบนี้
สรุปนับครบไหมเนี่ย
เดี๋ยวแล้วแม่จะหยิบไอ้นี่ยังไงอะลูก
เฮ้ยระวังไข่หล่นมันแตกนะเนี่ยถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราหยิบมา
เทม นี่มันแตกมาอะไรอะไรเนี่ย
ไม่ มันมีไข่แตกนะแม่อ่ะลูกชายนี่ก็อยากช่วยนะช่วยแม่แต่ไม่เคยช่วยป้าหรอก
เจ็ดยี่สิบแปด
อุ้ยแตกไหม
แตกแน่
แตกไหมไม่แตก
สิบเก้าสามสิบครบแม่
สามครบไหมแม่ลูกนับให้สามสิบแล้ว
โอเค
เท่านี้ เรียนหนึ่งฟอง
แล้วแม่จะดึงออกมายังไง
หนึ่งฟอง
นู่นมันอยู่ถาดไข่นู่น เอาถาดไข่มากับไข่เนี่ยเอาไข่
อืมกลัวไข่มัน
เฮ้ยเรากิน
มาอันนั้นมาลงเฟซบุ๊กได้ด้วยเหรอ
ต้ม ลง Facebook ได้ด้วยแล้วก็ลง YouTube เดี๋ยวป้าจะเริ่มลง YouTube แล้วลูก พ่อป้ากินกินลองกินถั่วเขียวดิไม่เอาอย่ามือหยิบเอาช้อนมา
อุ้ย
เรียบร้อยแม่มึง
มันดังแปะแล้วว่ะป๊า
ถ้าแป๊ะก็ออกมาแม่ แตกหมดเลยอะถ้าแป้ง
เอาเอามาอีกฟองให้แม่ที
มันไม่แต่งเอ้ยแม่มาแต่งตรงนี้มา
โน่
แตกแตกเอาไปเลยลูกป่ะ
นี่
เอามาให้แม่ฟอง
เออมามามาเดี๋ยวป้าไปต้มไข่
ไปต้มต้มเลยต้มเลยต้มเลยขอไข่เยิ้มนะไข่เยิ้ม
โอเค ต้ม เอาเอาไข่เยิ้มใช่ไหม ได้เลยเราต้องไปล้างก่อนสิลูกมาให้เราเราล้างก่อน เออนี่ไม่แตกเลยแต่ไข่เป็ดนี่ก็อร่อยนะทำทำเทมชอบกินไข่แบบไหน หืม
ไข่พระอาทิตย์ไข่เยิ้มเหรอ
รสชาติคุ้นมากแต่ว่าไม่อร่อยเลย
อะไรนะ รสชาติเป็นไง
รสชาติอะไรนะ
ให้ไม่ชอบถั่ว
ไม่ชอบถั่วแล้วชอบกินอะไร
อื่นไม่ที่ไม่ใช่ถั่ว
อะไร
ร้อยสี่สิบ
ถ้าเป็นถั่วอัลมอนด์ทำจีนถ้าเป็นถั่วอัลมอนด์ทำจีนจะจืด
เหรอถั่วเอามา
ถ้าเป็นของจะจืด
เหรอ
อันนี้ใครจะเอา
ก็
นี
ไม่ก็
่ มีมีคนสั่งเยอะเอาไปที่โรงพยาบาลก็ได้เดี๋ยวมีคนสั่งไว้เยอะอยู่
เอ๊ะ
อุ้ย อันนี้
นั่นไงเอามา
อันนี้มีกี่ฟองอุ้ยนี่
ไม่รู้แม่แม่เอามานับสิ
อุ้ย
อุ้ยแตกอีกแล้วแม่ก็วางแรงตลอดก็รู้ทั้งรู้อยู่ เอาออกมาคัดออกมา
ไม่ใช่ฉันก็วางเปล่าหรอกมัน ไหลไงใช่ไหมล่ะที่มันซ้อนกันอ่ะ
ก็รู้อยู่เห็นไหมเวลาป้าบอกอะไรแม่ก็ไม่เชื่อว่าวางช้าๆที่ป้า
อื ม
เวลาเอาไปอ่ะ
เสียใจ ไข่สีซีดๆอ่ะ เขาจะ ใบใหญ่ไข่สีซีดจะเป็นไก่ตัวเก่า
อันนี้เพิ่งออกมาเลยเหรอแม่อันนี้เพิ่งออก
อันเนี้ยคือเบอร์ศูนย์
ไว้ไข่อะไรเทมโชว์ดิมันเป็นไข่ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ
นี่คือเบอร์ศูนย์นะป่ะหรือว่าเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง นี่ประมาณเบอร์ เทมไข่มันเบี้ยวอ่ะตัวเนี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ไข่เบอร์ห้า
ไม่เสียเหรออย่างนั้นน่ะ
<laughs> เบอร์ห้าเนี่ยเบอร์เบอร์ศูนย์เนี่ยเบอร์ใหญ่ๆอ่ะ
มันก็ไม่มีแตกนะป๊า
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ
เดี๋ยวอันนี้ทิ้งก่อน้นี้เบอร์ดำดำปีเลย
แตกนะ อื
อันนี้
ม อันนี้ไข่เบอร์อะไรเห็นว่าเบอร์อะไร
เบอร์สอง
เบอร์สองโอ้เบอร์หนึ่งลูกเบอร์เริ่มเลย
เบอร์หนึ่ง อันนี้เหรอ
อันนี้ไข่เบอร์อะไร เทมเดาดิ
เบอร์ห้าร้อย
ห้าร้อย
เบอร์ห้าร้อยเหรอตาจะบอกว่าจะพา ไม่ได้พาตาไปหาหมอฟันซะหน่อย
อันอัน อันนี้อันนี้
ลืม
แกเคยพาไปไหมล่ะไม่ไปไหมล่ะ
อันนี้เบอร์สิบอันนี้เบอร์ห้า
พาไปแล้วแกไม่เอา
เขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว
เบอร์ห้า
อ่ะก็ไปสิ ก็ไปเย็นนี้ก็ได้เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
อันนี้เบอร์ศูนย์
เบอร์อะไร ไหนเบอร์ศูนย์
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลูกเบอร์เริ่มเลยจะเบอร์เออเออเบอร์หนึ่งเบอร์อันนี้เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์ใหญ่อยู่ใหญ่
เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สอง เบอร์
อืมคัดแยกไข่นะเสร็จแล้ว
ใช่ไหมถ้าเอาเอาเบอร์ศูนย์ไปสองอัน
ไข่นี้เราแคละนะแม่เนาะคละเนาะ
แม่สามสิบฟองลูกเบอร์แม่เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เราคละ เราไม่ไม่ได้คัดนะว่าเบอร์
มีเบอร์อะไรบ้าง
เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์เพราะว่ามันอืมเราเก็บมาจาก
แม่ว่าประมาณเบอร์หนึ่งอ่ะไม่ใช่เบอร์ศูนย์
เบอร์หนึ่งเนาะไม่ใช่เบอร์ศูนย์หรอกมันจะมีไม่กี่ใบ
ถ้าเอาเบอร์ศูนย์ไป แม่แม่ลูกนึงกี่บาท
ลูกหนึ่งเขามันตกลูกละห้าบาทลูกเขาขาย
ห้า
ถ้าสามสิบฟองมันจะได้กี่บาท
สามสิบ
อืม
หนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยสิบบาท
ไม่ไม่สามสิบฟองลูกละห้าบาท
ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ถูกต้องครับเอา
แล้วถ้าเอาเบอร์ศูนย์ไปเบอร์ศูนย์ให้ว่า
อ่ะ
ขายประมาณ ยี่สิบบาท
โอ้
หรือสิบบาทดีกว่าสิบบาท
เบอร์ศูนย์นะใครจะไปซื้อไข่
สิบบาท
เนี่ยเนี่ยเบอร์ศูนย์
ห้าบาท
สิบบาท
เก้าสามสิบ
สี่บาทห้าบาทลูกเขาขาย
อ่านี่สามสิบ
โอเคแพ็คเสร็จแล้ว bye bye เทม bye bye เสร็จแล้วครับ
นี่ไปดูผลได้กี่
บุยบุย
bye bye จุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บ
ถุง
กล้อง
เสร็จแล้ว
กล้อง